นะครับนะบางแห่งก็ยังยังไม่เปิด เนาะ สวัสดีครับคุณกุราบคุณใจแอนนะครับที่เข้ามาทักทายคุณรัตดาคุณวิจิตรนะคุณวิจิตรน่าจะเข้าไปในห้องไลน์แล้วนะห้องอาจารย์ถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อเช้าเห็นปิงปังปิงปังอยู่แล้วก็สวัสดีครับซออิ๋ว คุณภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคุณสมใจนะครับแล้วก็ลุงโปยบ้านจานนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันและคุณอะไรเนาะภาษาอังกฤษนี่ กนกอะไรเนี่ยมีตัวสะกดมันมีตัวพยัญชนะทั้งหมดจะอ่านว่ายังไงตัว P ตัว ตัวตัว T ตัว F ตัว T ไม่มีสระเลยเนาะนะสองตัวสุดท้าย นะครับมีแต่ พยัญชนะ ก็เป็นตัวสะกดนะแล้วก็คุณสายลมคุณเปิ้ลนะครับที่เข้ามาทักทายอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ให้พรรคพวกได้ได้ได้เห็นด้วยนะครับวันนี้ก็จะให้เฉพาะตัวเน้นสำหรับคนงบน้อยรัฐบาลเพราะว่าชุดเต็มทุกคนก็เห็นแล้วล่ะเพราะว่าเข้ามาในเพจของคนดวงเฮงหกสี่ นะอาจารย์ปัก โพสต์นะครับปักหมุดโพสต์ให้เห็นก่อนเลยอยู่ข้างบนใครเข้ามาก็จะเห็นโพสต์แรกนะครับก็คงจะไม่ไม่ให้อีก อยากเข้าห้องก็ทัก inbox เพจนะครับระบบก็จะแจ้งแจ้งลิงก์ให้เข้าแล้วก็แจ้งไลน์ไลน์ไลน์ห้องนะครับก็เป็นแอดก่อนกระสินศูนย์สองนั่นแหละครับหรือคลิกลิงก์ใน inbox เพจนะครับจะอยู่ตรงนั้นแหละนะบางคนก็โอ้เห็นเห็นหุ้นไม่เข้าหุ้นแรกก็กระเด็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะมัน อยู่เพื่อเปรียบเทียบหลายๆนะครับมันก็มีนะลองดูหลายๆสำนักหวยหุ้นมีใครเข้าทั้งวันถ้าบางวันมันก็เข้าทั้งวันนะครับอ่าถ้าบางวันบางช่วงก็อาจจะ รอบเช้า อืมอาจจะหลุดมารอบบ่ายอาจจะยาวหรือบางบางวันก็เช้าเจ็บมาจนถึงบ่ายมันก็แล้วแต่ว่า ภาวะการเปลี่ยนแปลงของของหุ้นรู้สึกว่า มันผันผวนนะครับมันก็แปลกแปลกมาก อืมอย่างนี้ก็จะได้จวดจ้าดไปด้วยกัน บ้านเฮาทุกๆคนนะครับล่องเขามาเบิ่งน้ำกันเด้อรัฐบาลไทยเพราะว่ามันพลาดนะครับหวยอาจารย์พลาดไปสองงวดแต่ว่านะใครติดตามอาจารย์ที่ไลฟ์สดนะมันมาเข้าเลขฝัน นะครับที่อาจารย์บอกว่าลูกชายจะให้โชคเนาะเด็กก็โชว์ทะเบียนรถนะครับ เจ็ดสองหกสองนะทะเบียนรถของอาจารย์มันก็เข้านะครับมันก็ก็มั่นใจในในสูตรของตัวเองถ้ามันออกเจ็ดหนึ่งก็ถือว่าได้ได้เยอะมันไปออกเป็นเจ็ดสองเนาะนะมันก็จะเป็นทะเบียนรถถ้าใครนะมันก็มันก็เข้าแต่ว่าตัวเองได้ <laughs> นะครับแต่สมาชิกบางคนก็ได้นะเสียบางคลิกส่วนมากเขาก็จะดูไฟล์ภาพไม่ได้มาดูไลฟ์สดนะมันก็ก็แล้วแต่โชคลาภของแต่ละบุคคลก็ยังไม่รู้เลยว่าเลขอาจารย์เข้าอีกสูตรหนึ่งมันก็ไปเข้าล่างห้าสี่ นะแต่มันออกสี่ห้า นะเพราะนั้นใครเข้าอยู่ในห้อง กลุ่มเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์ก็จะได้ไม่พลาดก็จะได้เห็นแนวทางของอาจารย์เพราะว่ามันเข้านะก็ยังไม่รู้เลยว่าเลขตัวเองเข้าในส่วนสี่ห้าห้าสี่ นะครับอีกสูตรหนึ่งที่ลงนะครับเป็นผู้ดูแลกลุ่มในตรงนั้น นะครับส่วนเลข ฝันนะครับก็เป็นการไลฟ์นะครับในการพูดแล้วก็โชว์ทะเบียนรถนั่นแหละก็แล้วแต่คนเนาะใครตามแบบไหนก็ก็อาจารย์ก็บอกว่าไม่เคยฝันแม่นหรอก อาจารย์ก็บอกล่วงหน้าแล้วแต่ว่ามันอั้นแน่นอนอั้นล้านเปอร์เซ็นต์เลย นะครับเพราะว่ามันมีเว็บหนึ่งเปิดก่อน เขาใครเขานะครับนะ ก็เปิดประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเปิดเที่ยงครึ่ง นะ นะรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเอาใหม่ครับไม่ทัน คุณสายลมถ้าไม่ทันลองแชร์ไปเฟซตัวเองเนาะมารถกอดูได้นะครับเหมือนคลิปเหมือนวิดีโอ มันไม่เหมือนไฟล์ไฟล์ภาพที่อาจารย์ไลฟ์ในห้องมันสามารถขึ้นเร็วอันนี้อันมันกลับกลับหน้ากล้องเนี่ยมัน มันจะชอบค้างเท่านะมันจะชอบค้างเดี๋ยวท้ายๆลงเดี๋ยวอาจารย์จะจะให้รัฐบาลเสร็จแล้วก็จะทำพร้อมกันเดี๋ยวจะเลื่อนเลื่อนดูให้พร้อมกันนะ นะครับดูรัฐบาลแล้วก็จะเลื่อนไฟล์ภาพให้ดูนะครับเลื่อนไฟล์ภาพ มันจะได้ไม่ยักเข้ายักออกคือทำครั้งเดียวเลยเพราะว่า มันไล่ทางมือถือแล้วก็ iPad มันค่อนข้างใหญ่เพราะว่าทุกคนก็เห็นเสาเสาเสาไม้ห้องอัดของอาจารย์แล้วมันเดี๋ยวมือไปสะดุดเดี๋ยวมัน มันจะล่ม <laughs> นะขนาดมือแตะนิดหนึ่งนะเสียงเพลงมันก็ดังนะนะมันเสียงเพลงมันก็ดังเดี๋ยว อ่ะพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับนะจะได้เห็นกัน นะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับชุด เจ้ามือสะดุ้งนะครับงบน้อยก็ไปตามนี้นะครับเผื่อมีบุญวาสนาเผื่อมีโชค ไปด้วยกันนะครับพยายามทำบุญให้อยู่ตลอดนะครับเพื่อเสริมเพื่อส่งนะครับส่วนมากอาจารย์หวยรัฐบาลไทยของอาจารย์มันหลุดไม่เกินสองงวด นะมันก็ครบรอบของมันแล้วล่ะแต่ไม่ใช่ว่าหลุดมันก็ความฝันแล้วก็ส่วนเลขสูตรอื่นแต่คนไม่รู้ว่าเป็นของอาจารย์มันก็ถูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าอาจารย์อยู่ตรงไหนก็เข้าไปในห้อง ห้องหวยไทยนะครับพิมพ์ว่าเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์นั่นแหละก็คือเป็นห้องของอาจารย์ที่วางแนวทางก็มีแอดมินอาจารย์หลักๆหลายๆท่านที่ไปเป็นแอดมินอยู่นะลงให้เฉพาะไม่ได้ลงพร่ำเพรื่อนะครับส่วนมากก็ลงแนวทางของของเขานะครับ ไม่ต้องไปตามหาคนโน้นคนนี้เขาจะสรรหามาให้เลยคุณจะสรรหาของไก่เจ้าพายุหรือของเชฟต้นหรือของใครอะไรมาอยู่ในห้องเดียวก็จบไม่ได้เอามาลงจนมันรกนะครับเราจะได้เทียบเคียงวิเคราะห์ก็คือส่วนมากก็เข้านะมันก็จะมีหลายๆอาจารย์ที่เข้าอยู่ตรงนั้น จะมีอาจารย์ปรีชาป๋าเสาหลายๆคนอย่างยายแลเมืองเดยก็อยู่อยู่ตรงนั้นหมดนะครับในในห้อง ของอาจารย์นะครับที่มันเป็นแอดมินนะครับหลายหลายหลายอาจารย์ นะครับ แต่บอกนิดนึงนะครับ โปรไฟล์ต้องมีตัวตนนะครับจะไปลงรูปดอกไม้รูปหมูรูปหมารูปแมวอันนั้นเขาไม่รับนะ และที่สำคัญ เปิดเฟซต้องสองเดือนขึ้นไปนะบางคนก็พยายามจะหลอกเข้าไปเอาข้อมูลหรืออะไรเราก็ไม่รู้ใคร นะครับใช้ชื่อก็ไหนลองคิดนะครับมีคนเล่นเหมือนอาจารย์ไหม นะครับขั้นต่ำนะอยู่ประมาณร้อยใบทุกงวดนะครับถามคนซื้อเขาก็จะรู้นะเขาขายอาจารย์ซื้อ หลายตัวตัวอย่างละยี่สิบใบยี่สิบใบอย่างเงี้ยนะครับหรือตัวหนักก็สี่สิบห้าสิบใบอย่างเงี้ยนะครับนะ นะ ประมาณนี้ อันนี้คือลอตเตอรี่นะครับเห็นเนาะ อันนี้ที่ที่อาจารย์ให้ดูก่อนเพราะว่า มาเลขมันมีแนวโน้มว่าจะอั้นให้ทุกคนไปหานะครับเนี่ยที่นี่แน่บอกไว้เลยตัวที่สองฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วหรือใต้กันลงมาหรือฝั่งขวาเนี่ยนะครับมาหาซื้อยากก็อั้นเหมือนกัน นะครับไม่ว่าเว็บเปิดมาก็เดียดหกสิบทันทีเลยปกติมันเก้าสิบ เก้าสิบกว่าก็เล่นไปตามนี้ หลักร้อยเขาอาจารย์อาจารย์เอามาทั้งหมดนะใครจะสลับเอาไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ อาจารย์มันได้หนึ่งได้สามได้ได้แปดก็คือหลักร้อยใครจะเอาแปดไปใส่แปดสามก็มันก็เป็นไปไม่ได้หรือจะเป็นไปได้เลขหาบก็ ก็ไม่รู้นะนะครับมันก็เลยจัดดูว่า ความเป็นไปได้ มันดูดีดูสวยงามนะก็เลขในฝันในสามหาง นะครับเลขในฝันในสามหางนี้แหละนะครับ นะอันนี้คือชุดเจ้ามือสะดุ้ง นะลงเฉพาะในห้องไลน์ของอาจารย์นะครับห้องอื่นๆยังไม่ลง นะครับอันนี้ใครอยากเข้าห้องไลน์เห็นไหมไลน์ของอาจารย์อยู่ใต้ภาพทุกแนวทางจะมีไลน์อาจารย์อยู่ใต้ภาพเห็นไหมครับแอดอำนาจกรก